วัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปแรกนะคะในรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์นะคะสำหรับการจัดการเรียนรู้ในทุกๆหน่วยการเรียนรู้นะคะครูจะอัปโหลดเอกสารประกอบการจัดการเรียนรู้ไว้ให้นักเรียนนะคะนักเรียนสามารถดาวน์โหลดนะคะมาประกอบการจัดการเรียนรู้ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะหน่วยที่หนึ่งฟังก์ชันตรีโกณมิตินะคะครูจะพูดถึงเรื่องวงกลมหนึ่งหน่วยนะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะก่อนที่เราจะไปถึงวงกลมหนึ่งหน่วยนะคะสิ่งแรกเลยที่นักเรียนจะต้องรู้จักก็คือความสัมพันธ์ระหว่างเซตา A แล้วก็ R นะคะของวงกลม R หน่วยวงกลม R หน่วยคืออะไรนะคะวงกลม R หน่วยก็คือวงกลมที่มีรัศมียาวเท่ากับ R หน่วยนะคะดังนั้นนักเรียนจะพบว่าถ้าเรากำหนดนะคะความยาวรัศมีเป็น R หน่วยแล้วแล้วก็เราจะพบพิกัดนะคะของจุดตัดแกน x ก็คือ อาร์ ศูนย์ นะคะลบ อาร์ ศูนย์ จุดตัดแกน y จะเป็น ศูนย์ อาร์ และ ศูนย์ ลบ r นะคะทีนี้เรามาดูความหมายของตัวแปรต่างๆกันนะคะเริ่มที่ตัวแรกเลยนะคะก็คือเซตาค่ะเซตานะคะคือมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลม R หน่วยนะคะซึ่งมีหน่วยเป็นเรเดียนนะคะ A คือความยาวส่วนโค้งที่รองรับมุมที่จุดศูนย์กลางเซตาเรเดียนนะคะมีหน่วยเป็นหน่วย R คือรัศมีของวงกลมนะคะมีหน่วยเป็นหน่วยนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าหน่วยของความยาวส่วนโค้งนะคะและหน่วยของรัศมีนะคะจะต้องมีหน่วยเดียวกันนะคะความสัมพันธ์เซตาเท่ากับ A ส่วน R นี้จึงจะเป็นจริงนะคะทีนี้ยกตัวอย่างเช่นครูกำหนดเป็นวงกลมสองเซนติเมตรวงกลมสองเซนติเมตรหมายความว่ายังไงหมายความว่ารัศมีของครูนะคะมีความยาวเท่ากับสองเซนติเมตรนะคะดังนั้นหน่วยของความยาวส่วนโค้งนะคะที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นจริงนะคะก็จะต้องมีหน่วยเป็นเซนติเมตรเช่นเดียวกันนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูรูปวงกลม R หน่วยกันก่อนนะคะรูปวงกลม R หน่วยนี้นะคะครูกำหนดให้รัศมียาวเท่ากับ R หน่วยทีนี้ครูจะวัดความยาวส่วนโค้งเท่ากับ A นะคะสมมุติว่าครูวัดมาถึงตรงนี้เส้นสีน้ำเงินของครูเนี่ยนะคะคือส่วนโค้งที่ครูวัดให้มีความยาวเท่ากับ A หน่วยนะคะเมื่อกำหนดความยาวของส่วนโค้งเท่ากับ A หน่วยนะคะเราจะสามารถบอกได้ว่าณตำแหน่งตรงนี้ค่ะขนาดของมุมเนี่ยนะคะตรงนี้คือเซตาเรเดียนนะคะทีนี้ในการวัดมุมนะคะของเรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิติเนี่ยนะคะจะมีอยู่สองลักษณะด้วยกันนะคะก็คือการวัดแบบทวนเข็มนะคะคือขึ้นข้างบนนะคะขึ้นข้างบนเนี่ยนะคะเซตาจะมีค่าเป็นบวกนะคะคือทวนเข็มนาฬิกากับการวัดในลักษณะที่ลงข้างล่างนะคะคือวัดแบบตามเข็มนาฬิกาเซตาของนักเรียนเนี่ยจะติดลบก็คือมีค่าน้อยกว่าศูนย์นั่นเองนะคะเช่นรูปนี้ครูวัดความยาวส่วนโค้งนะคะวัดที่จุดตัดแกน x ฝั่งบวกนะคะวัดลงมา ให้มีความยาวเท่ากับ A หน่วยเหมือนกัน เซตาที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากันนะคะ เซตาที่รองรับความยาวส่วนโค้งเท่ากับ A หน่วยตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีขนาดเท่ากับเซตาเหมือนกัน แต่ว่าเซตาด้านบนเนี่ยนะคะ จะมีค่าเป็นบวกนะคะ เซตาข้างบนเนี่ยจะมีค่าเป็นบวกนะคะ อย่างเช่นอาจจะเท่ากับเอ่อ หนึ่งจุดเจ็ด เรเดียน อย่างเงี้ยนะคะ ข้างล่างก็จะกลายเป็นลบ หนึ่งจุดเจ็ด เรเดียน แบบนี้นะคะ ทีนี้นักเรียนลองมาดูหน่วยของเซตาหรือว่าหน่วยของมุมที่จุดศูนย์กลางที่รองรับด้วยส่วนโค้งยาว A เนี่ยนะคะ เขามีหน่วยเป็นเรเดียนนะคะ หน่วยเรเดียนเนี่ยนักเรียนอาจจะไม่คุ้นชิน บางคนอาจจะคุ้นชินกับหน่วยของมุมเนี่ยเป็นองศานะคะ องศากับเรเดียนมีความสัมพันธ์กันยังไง เดี๋ยวเรามาเพิ่มเติมความรู้ในส่วนนี้กันสักนิดนะคะ อ่ะ นักเรียนลองดูตรงนี้นะคะ กำหนดให้นะคะ พายนะคะ พายเรเดียนเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ พายเรเดียนมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ พายตัวนี้เนี่ยคือพายตัวเดียวกับที่นักเรียนใช้ในสูตรหาพื้นที่วงกลมหรือสูตรของการหาความยาวเส้นรอบวงนะคะ
การ
ตัวเดียวกันนะคะ ถ้าเราจะกำหนดให้เขาเป็นจำนวนจริง เขาก็จะมีค่าเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก จุดๆๆไปเรื่อย เพราะเขาเป็นจำนวนอตรรกยะนะคะ หรือค่าประมาณก็คือประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ ดังนั้นครูสามารถเขียนนะคะ ได้ว่า พายเรเดียนเนี่ยบางทีอาจจะเขียนในลักษณะของจำนวนจริงก็คือ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก นะคะ จุดจุดจุดเนี่ยนะคะ เรเดียนมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ นั่นหมายความว่าครูนะคะสามารถหาค่าของ หนึ่ง เรเดียนได้นะคะ หนึ่ง เรเดียนจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ อ่ะ ทำไงคะ เทียบในตัวอย่างได้เลยเนาะ ก็คือ หนึ่ง เรเดียนก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ หารด้วย สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก จุดๆๆนะคะ กดเครื่องคิดเลขออกมาเป็นค่าประมาณก็จะได้ประมาณเท่าไหร่คะ ห้าสิบเจ็ดจุดสองเก้า องศา ห้าสิบเจ็ดจุดสองเก้า องศานะคะ ดังนั้นเวลาที่นักเรียนเจอขนาดของมุมเนี่ยนะคะ ในหน่วยเรเดียนเนี่ยบางทีเขาอาจจะอยู่ในรูปของการติดค่าพาย หรือบางทีเขาอาจจะอยู่ในรูปของจำนวนจริงก็ได้นักเรียนไม่ต้องตกใจนะคะ ทีนี้เรามาดูการเปลี่ยนหน่วยนะคะ องศาเป็นเรเดียนนะคะ การเปลี่ยนหน่วยเป็นองศาเป็นเรเดียน ถ้าเราทราบข้อกำหนดว่าพายเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแล้ว แล้วก็เราสามารถเทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้ง่ายๆเลยค่ะ มา มาลองทำกันค่ะนักเรียน อ่ะ สามสิบ องศานะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ สามสิบ คูณด้วยเท่าไหร่คะ คูณด้วยพายส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับพายส่วนหกนะคะ มีค่าเท่ากับพายส่วนหกอืม นั่นคือ สามสิบ องศานะคะ แปลงเป็นหน่วยเรเดียนจะได้เป็น สามสิบ องศาเท่ากับพายส่วนหกเรเดียน ในทำนองเดียวกันเลยค่ะ หกสิบ องศา นะคะ สามารถเปลี่ยนเป็นหน่วยเรเดียนก็คือนำพายส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ มาคูณ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับพายส่วน สาม เรเดียนนั่นเองนะคะ ทำนองเดียวกันค่ะ สี่สิบห้า องศาแปลงเป็นหน่วยเรเดียนก็คือ สี่สิบห้า คูณพายส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ พายส่วนเท่าไหร่คะ พายส่วน สี่ นั่นเองนะคะ พายส่วนสี่ เรเดียน มุมในหน่วยเรเดียนเนี่ยนะคะ นักเรียนจะเขียนคำว่าเรเดียนกำกับ หรือว่านักเรียนจะไม่เขียนก็ได้นะคะ อ่ะ ทีนี้ สามสิบ องศานะคะ ตรงนี้ครูเปลี่ยนหน่วยให้เป็นเรเดียน อันนี้คือลักษณะของขนาดของมุมที่ครูติดพาย แต่ถ้าครูไม่อยากติดพายทำได้ไหม ทำได้นะคะ โดยที่นักเรียนก็แทนค่าพายเนี่ยนะคะ ด้วยจำนวนอัตตกยะ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก จุดๆๆนะคะ หรือจะหาเป็นค่าประมาณก็ได้ นั่นก็คือแทนค่าพายด้วย สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก นะคะ แล้วก็หารด้วย หก นะคะ ก็จะออกมาเป็นจำนวนจริงแบบไม่ติดพาย ซึ่งข้อนี้ก็จะประมาณ ศูนย์จุดห้าสอง นะคะ น้องเรียนลองกดเครื่องคิดเลขดูอีกทีเนาะ ในทำนองเดียวกันข้ออื่นๆก็จะสามารถหาได้ในลักษณะเดียวกันนั่นเองนะคะ ทีนี้นักเรียนลองดูนะคะว่าการเปลี่ยนนะคะหน่วยองศาเป็นเรเดียนเนี่ยง่ายๆเลยก็คือเรามาสรุปกันนิดนึงเนาะอืมก็คือถ้าเรามีมุมในหน่วยที่เป็นองศา เราก็แค่ทำไมคะ คูณด้วยพายส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบ เราก็จะได้ มุมในหน่วยที่เป็นเรเดียนนั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้เราลองมาดูการเปลี่ยนหน่วยของมุมนะคะ ที่หน่วยเขาเป็นเรเดียนนะคะ จะเปลี่ยนเป็นองศา นะคะ เทียบบัญญัติไตรยางศ์เหมือนเดิมเลยค่ะนักเรียน ก็คือพายส่วนสองนะคะ ทำยังไงคะ ให้เป็นองศาก็คือคูณอะไร กลับกัน คูณหนึ่งร้อยแปดสิบส่วนพายนั่นเองค่ะ เราก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ พายส่วนสอง เรเดียนก็จะเท่ากับ เก้าสิบ องศานั่นเอง ทำนองเดียวกันเลยค่ะ ค่าพายส่วนแปดนะคะ เปลี่ยนเป็นองศาก็คือคูณหนึ่งร้อยแปดสิบส่วนพายนะคะ เราก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ กดเครื่องคิดเลขได้นะคะ ยี่สิบสองจุดห้า องศานั่นเอง พายส่วนสิบนะคะ ก็คือเปลี่ยนเป็นองศาก็คูณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วนพายนะคะ ก็จะได้ค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ สิบแปด องศานั่นเอง อ่ะ สรุปสักนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเรามีมุมในหน่วยเรเดียน เราจะเปลี่ยนเป็นองศา เราก็แค่นำมุมในหน่วยเรเดียนนะคะ มาคูณอะไรคะ คูณด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วนพายนั่นเองค่ะ นะคะ อ่ะ ทีนี้พอนักเรียนเข้าใจแล้วว่ามุมในเรื่องนี้เนี่ยนะคะ จะมีหน่วยนะคะ อยู่สองแบบที่ใช้กันก็คือหน่วยที่เป็นองศากับมุมในหน่วยเรเดียนนะคะ ดังนั้นเวลาที่ทำเนี่ยทำโจทย์นะคะ ก็ระมัดระวังให้ดี สำหรับความสัมพันธ์ที่เราเรียนตะกี้ ก็คือความสัมพันธ์เซตาเท่ากับ A ส่วน R นี่นะคะ เน้นย้ำอีกทีหนึ่งว่าเซตาจะต้องมีหน่วยเป็นเรเดียนเท่านั้นนะคะ อ่ะ ทีนี้เราลองมาดูโจทย์กันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าวงกลมสองหน่วยนะคะ วงกลมสองหน่วยนั่นหมายความว่าโจทย์ให้ R มาว่า R มีค่าเท่ากับสองหน่วยนะคะ ถ้ามุมที่จุดศูนย์กลางมีขนาดนะคะ เท่ากับห้าเรเดียน เขาให้มาว่ามุมที่จุดศูนย์กลางมีขนาดห้าเรเดียน นั่นหมายความว่า หนึ่ง เขาบอกลักษณะการวัดนะคะ ลักษณะการวัดห้าเรเดียนเนี่ยมากกว่าศูนย์นะคะ ดังนั้นการวัดในข้อนี้เป็นวัดขึ้นข้างบนหรือว่าทวนเข็มนั่นเองนะคะ ข้อนี้เซตาเท่ากับห้า เขากำหนดเซตาเท่ากับห้า โจทย์หาความยาวส่วนโค้งที่รองรับมุมนี้นะคะ นั่นก็คือหา A นั่นเองนะคะ เราสามารถทำได้ง่ายๆจากความสัมพันธ์เซตาเท่ากับ A ส่วน R นะคะ จากเซตาเท่ากับ A ส่วน R แทนค่าเลยค่ะนักเรียน ห้า เท่ากับ A หารด้วยสอง ใช่ไหมคะ ดังนั้น A มีค่าเท่ากับ สิบ นะคะ ข้อนี้นะคะเราก็จะตอบได้ว่าความยาวส่วนโค้งที่รองรับมุมนี้นะคะ ยาว สิบ หน่วยนั่นเองนะคะ ลองดูตัวอย่างที่สองนะคะ เขากำหนดเป็นวงกลม R หน่วยนะคะ วงกลม R หน่วย มุมที่จุดศูนย์กลางมีขนาดลบสามเรเดียน เขาให้ขนาดของมุมเนี่ยเท่ากับลบสามเรเดียน หมายความว่า หนึ่ง เขาบอกว่าขนาดของมุมเนี่ยเท่ากับสามเรเดียน และการวัดความยาวส่วนโค้งของข้อนี้ก็คือวัดลงข้างล่าง ก็คือวัดตามเข็มนาฬิกานั่นเองนะคะ แล้วความยาวส่วนโค้งยาวเท่ากับสิบห้าหน่วย วงกลมนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวกี่หน่วย ข้อนี้หาอะไรคะ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ต้องทราบ R ก่อน นั่นก็คือหา R นั่นเองนะคะ อ่ะ จากเซตาเท่ากับ A ส่วน R เหมือนเดิมนะคะ แทนค่าเลยค่ะ เวลาที่เอ่อเขากำหนดนะคะ เซตาเป็นติดลบเนี่ย เวลาที่เรานำมาคำนวณเราไม่ต้องเอาเครื่องหมายลบมานะคะ เพราะว่าเมื่อเขากำหนดขนาดของมุมนะคะ เขาให้หา A หรือ R เนี่ย ทั้ง A และ R เนี่ยเป็นการวัดความยาวจะต้องตอบเป็นค่าบวกเท่านั้น ดังนั้นเราไม่ต้องนำเครื่องหมายมา เครื่องหมายเป็นเพียงตัวบอกว่าลักษณะการวัดมุมนั้น วัดทวนเข็มหรือวัดตามเข็มเท่านั้นนะคะ อืม ดังนั้นข้อนี้นะคะ เราก็จะแทนค่าเป็น สาม นะคะ เท่ากับ สิบห้า ส่วน R นะคะ ดังนั้น R ของเรา R ของเราก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ห้า หน่วย ใช่ไหมคะ R ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ ห้า หน่วย นั่นคือนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง ยาว สิบ หน่วยนั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อไปตัวอย่างข้อที่สามนะคะ ตัวอย่างข้อที่สามเขาบอกว่าในวงกลมครึ่งหน่วย วงกลมครึ่งหน่วยหมายความว่าไงคะ หมายความว่ารัศมีเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองหน่วยนะคะ ถ้าส่วนโค้งที่รองรับมุมที่จุดศูนย์กลางยาว สิบ หน่วย แล้วมุมที่จุดศูนย์กลางมีขนาดกี่เรเดียนนะคะ เขาให้รัศมีมาเท่ากับหนึ่งส่วนสองนะคะ ให้ A มาเท่ากับ สิบ หน่วยนะคะ ให้หามุมที่จุดศูนย์กลางนะคะ ให้หาขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางนะคะ ข้อนี้นักเรียนสังเกตดูดีๆนะคะว่าโจทย์ไม่ได้บอกเลยว่าลักษณะการวัดเป็นทวนเข็มหรือตามเข็มนาฬิกา นั่นหมายความว่าเป็นไปได้ทั้งสองลักษณะนะคะ โจทย์แบบนี้ต้องระวังให้ดีนะคะ จากความสัมพันธ์ เซตาเท่ากับ A ส่วน R นะคะ แทนค่าได้เลย A ของเรานะคะ มีค่าเท่ากับ สิบ R เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง ใช่ไหมคะ ดังนั้นจะได้ว่าเซตาเนี่ยเท่ากับ ยี่สิบ เรเดียน ใช่ไหมคะ เซตาเท่ากับ ยี่สิบ เรเดียน แต่ก็อย่างที่ครูบอกข้างต้นว่าข้อนี้เขาไม่ได้กำหนดว่าวัดแบบทวนเข็มหรือตามเข็ม ดังนั้นก็เป็นไปได้ทั้งสองลักษณะ เซตาก็เลยจะต้องตอบอะไรคะ บวกลบ ยี่สิบ เรเดียนนั่นเอง
ค่ะ จากความสัมพันธ์เซตาเท่ากับ A ส่วน R ที่เราเรียนไปข้างต้นนะคะ เราก็จะสามารถนะคะอธิบายความหมายของมุมหนึ่งเรเดียนได้นะคะ มุมหนึ่งเรเดียนคือมุมที่จุดศูนย์กลางนะคะ ที่ความยาวส่วนโค้ง A เนี่ยนะคะ มีความยาวเท่ากับรัศมีของวงกลมนั้นนะคะ หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้านะคะ ความยาวส่วนโค้งมีค่าเท่ากับ รัศมีนะคะ จาก เซตาเท่ากับ A ส่วน R นักเรียนจะพบว่าเราแทนค่าปุ๊บนะคะ มันเท่ากันก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งเห็นไหมคะ ดูจากรูปจะเข้าใจมากขึ้นอ่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะ ครูนะคะ มีวงกลมสองเซนติเมตร นั่นก็คือรัศมีของวงกลมของครูตรงเนี้ยมีความยาวสองเซนติเมตรนะคะ ครูวัดความยาวส่วนโค้งให้มีค่าเท่ากับรัศมี นั่นก็คือจะต้องวัดความยาวส่วนโค้งไปให้เท่ากับสองเซนติเมตร นะคะ มุมที่เกิดขึ้นก็คือมุมที่รองรับส่วนโค้งนั้นนะคะ ตรงเนี้ยค่ะนักเรียนจะมีค่าเท่ากับหนึ่งเรเดียนนั่นเองนะคะ นั่นหมายความว่าถ้าเรามีวงกลมห้าหน่วยนะคะ เราก็ต้องวัดความยาวส่วนโค้งเนี่ยเท่ากับห้าหน่วยนะคะ มุมที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะมีขนาดเท่ากันก็คือหนึ่งเรเดียน เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นนักเรียนลองไปเขียนรูปดูนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ความสัมพันธ์เซตาเท่ากับ A ส่วน R สามารถอธิบายได้อย่างน่าสนใจมากๆก็คือ ถ้าเรากำหนดนะคะ ถ้าเรากำหนด ให้ รัศมีของเรามีความยาวเท่ากับหนึ่งหน่วย เราจะพบว่า นะคะ จากความสัมพันธ์ เซตาเท่ากับ A ส่วน R นะคะ เซตาก็จะเท่ากับ A ส่วนด้วยหนึ่ง นั่นก็คือเซตาเท่ากับ A นั่นเองค่ะนะคะ เซตาเท่ากับ A หมายความว่ายังไง เซตาเท่ากับ A หมายความว่าสำหรับวงกลมหนึ่งหน่วย ย้ำสำหรับวงกลมหนึ่งหน่วยเท่านั้นนะคะ ถ้าเราวัดความยาวนะคะ ของ ส่วนโค้งตรงนี้นะคะ วัดความยาวส่วนโค้งตรงนี้วัดไปเรื่อยๆนะคะ สมมุติครูวัดได้ A หน่วยค่ะนักเรียน มุมที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะ มุมที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็จะมีขนาดเท่ากับ A เรเดียนด้วยนะคะ ถ้าครูวัดความยาวนะคะ ตรงนี้วัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ให้ได้สามหน่วยตรงนี้นะคะ สมมุติว่าตรงนี้ยาวเท่ากับสามหน่วยนะคะ เซตาที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะนักเรียนตรงนี้ก็จะมีขนาดเท่ากับสามเรเดียนด้วยนะคะ จะเป็นสองสิ่งนะคะที่ไม่เหมือนกัน อันนึงคือขนาดของมุมนะคะ อันนึงคือความยาวส่วนโค้ง แต่สำหรับในวงกลมหนึ่งหน่วย สองสิ่งนี้จะเป็นตัวเลขเดียวกันนะคะ จำไว้เลยตรงนี้สำคัญมากๆ ย้ำอีกครั้งนะคะ สำหรับวงกลมหนึ่งหน่วย วงกลมหนึ่งหน่วยเท่านั้นนะคะ ถ้าเราวัดความยาวนะคะ ได้ A หน่วย มุมที่รองรับส่วนโค้งก็จะเท่ากับ A เรเดียนนะคะ สำหรับวงกลมหนึ่งหน่วย ตรงนี้สำคัญมากๆค่ะ